สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ เมื่อพูดถึงนมนะคะ นอกจากนมวัวที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็ยังมีนมแพะ นมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมด้วยโปรตีนแคลเซียมวิตามินเอและแร่ธาตุต่างๆค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีไขมันและโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่านมวัว ช่วยเสริมสร้างกระดูกและภูมิคุ้มกัน มีพรีไบโอติกช่วยบำรุงระบบขับถ่ายด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับผู้ที่เลี้ยงแพะนม เพื่อผลิตนมแพะจำหน่ายและต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณสบันธนวลรำเกษตรกรจากตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเกษตรผสมผสาน และการเลี้ยงแพะนม อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสบัน
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสบันคะก่อนอื่นเลย อยากทราบว่าทำไมคุณสบันถึงเลือกที่จะเลี้ยงแพะนมเป็นอาชีพหลักล่ะคะ
ครับก็ต้องย้อนไปเมื่อช่วงทำงานประจำอะครับเป็นทำงานเกี่ยวกับสัตวบาลดูแลแพะในฟาร์มครับออกจากงานประจำแล้วก็มาเริ่มทำเป็นของตัวเองอะครับทำฟาร์มแล้วก็แปรรูปมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ อืม อืมแล้วมองเห็นอะไรจากการประกอบอาชีพนี้คะ
อาชีพเนี้ยมีคนทำค่อนข้างจะน้อยอะครับ
อา
เราเราอยู่ในวงการเนี้ยเรามองเห็นตลาดที่ว่ายังพอมีโอกาสอะครับ
ค่ะอืมก็เลยยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักดีกว่า
ใช่ครับ
อืมมีความเชี่ยวชาญด้วยเป็นสัตวบาลเองด้วยอะนะคะแล้วในส่วนของการเลี้ยงเจ้าแพะนมตรงนี้มันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะแตกต่างกับการเลี้ยงวัวนมไหมคะเนี่ย
ก็รูปแบบลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับความยากง่ายอะครับมันก็ต้องมีการศึกษาก่อนนะครับ
ค่ะก็แสดงว่าเป็นเป็นสัตว์ประเภทที่ให้น้ำนมก็จะมีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกันอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับรูปแบบการเลี้ยงก็จะคล้ายคลึงกันกับวัวนมกับแพะนมก็จะคล้ายๆกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการลงทุนล่ะคะแพะนมตัวมันจะเล็กกว่าวัวนะคะคุณสบันมันต้องใช้ทุนในการประกอบอาชีพมากน้อยเท่าไหร่หรือว่าเอ่อไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่หรือยังไงต้องใช้คนดูแลเยอะไหมคะ
ใช่ครับ อืมก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเราบริหารจัดการนะครับว่าเราก็หลักๆเลยที่จะเป็นการลงทุนหนึ่งก็คือโรงเรือนแล้วก็สายพันธุ์แพะ
อืม ค่ะ
สายพันธุ์แพะต้นทุนก็ขึ้นอยู่กับอ่าราคาของสายพันธุ์นะครับหรืออยู่ในช่วงที่ว่าราคาถูกราคาแพงก็ก็จะมีมีปัจจัยมาเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ อืมของอย่างของคุณสบันนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรอะคะ
ของผมเป็นพวกลูกผสมอะครับเพื่อที่เขาจะได้ปรับตัวกับพื้นที่เราได้อะ
อ๋อ
เป็นลูกผสมแองโกลโนเบียนกับพันธุ์ซาแนนนะครับ
อืม
อ่าก็คือพันธุ์ซาแนนก็จะเป็นสายพันธุ์นมหลักๆในบ้านเราอะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแองโกลนูเบียนอ่ะเขาจะเป็นสายพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งนม
อืม
ครับผม
อืม
แต่ว่าเขาจะทนทานมากกว่าพันธุ์ซาแนนโดยตรง
อืม
ครับผม
ค่ะ อ๋อ เราก็เลยต้องเลี้ยงเป็นลูกผสม
ใช่ใช่ครับเพื่อที่เขาจะได้ปรับตัวอยู่กับเราได้
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างที่คุณสบันบอกว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้มาตอนที่เราไปทำงานเป็นสัตวบาล
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต้องมีการไปหาความรู้เพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับเพราะว่าเรามาทำเองเราจะเจอปัญหาอะไรมากมายอะครับ
อือๆ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยคือพื้นที่ผมอะอยู่ใกล้กับศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อน
ค่ะ
ครับก็เลยได้มาต่อยอดพัฒนาความรู้เรื่องการแปรรูปอีกทีต่อยอดขึ้นมาครับจากความรู้เดิมที่เราทำฟาร์มแพะอย่างเดียว
อืม อ๋อ ตอนแรกคือทำฟาร์มแพะอย่างเดียวเพื่อจำหน่ายน้ำนมอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
อืม ๆ แล้วก็มาต่อยอดจากที่เราไปเรียนมาจากเขาหินซ้อน แล้วที่บอกว่าต่อยอดนี่คือต่อยอดในเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ก็จะทำให้นมที่เราผลิตอะมีความถูกสุขลักษณะอนามัยมากขึ้นแล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์หลากหลายมากขึ้นอย่างเช่นเราไปอบรมทำพวกผลิตภัณฑ์สบู่โลชั่นครีมอะไรอย่างเงี้ยจากข้างในศูนย์พัฒนาการซ้อน
อือฮึ อ
แล้วเราก็มาปรับใช้ที่ฟาร์มเราก็เพิ่มผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งขึ้นมาได้
ืม อืม โอ้ นี่ไม่ได้เพิ่มเพียงอย่างเดียวหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งสบู่โลชั่นครีมเนาะ
ครับ
เออ แล้วอย่างนี้ในส่วนที่คุณสบันเลี้ยงอยู่ตอนนี้ค่ะ แพะนมที่เราเลี้ยงเนี่ย มีจำนวนประมาณเท่าไหร่แล้วทำให้เราได้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนที่เพียงพอกับ
ครับ ครับ
การดำรงชีพอะค่ะ
ก็จำนวนแม่แพะตอนนี้รวมทั้งแพะรุ่นแพะเด็กอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าตัว
อือหืออือหือ
ในฟาร์มเราอะครับ
อืม เจ็ดสิบกว่าตัว
ผลผลิตของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณนมอยู่สิบกว่าโลอะครับคือเราไม่ได้แบบทำนมมาก
ค่ะ ค่ะ
คือทำ
สิบกว่าโลนี่หมายถึงว่า
เราเน้นเน้นแต่ต่อวันนะครับ
รีดทุกวันเหรอคะอ๋อ
รีดทุกวันรีดทุกวัน
ค่ะ สิบกว่าโลต่อวัน
ครับ
แต่ว่าไม่เน้นนม ตอนนี้เราเน้น เน้นแปรรูปแล้ว
ก็เน้นอยู่อะครับแต่ว่าคือเราใช้อย่างที่บอกเราเป็นลูกผสมกึ่งเนื้อกึ่งนมด้วย
เออๆๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เน้นนมที่มีความเข้มข้นสูง
ค่ะ
เพื่อที่จะมาผลิตเป็นอ่าพวกชีสพวกโยเกิร์ตซึ่งเขาต้องการนมที่ความเข้มข้นค่อนข้างสูงนิดนึง
อืม
ครับผม
อืม ค่ะ เน้นนมเข้มข้นสูง แล้วอย่างนี้เวลาเรา
ใช่มีคุณภาพ
อ่า เราได้นมมาเรียบร้อย มีคุณภาพเหมาะและที่เราจะไปทำผลผลิตเพิ่มเติมจากนมพาสเจอไรส์แล้วไปต่อยอดเป็นพวกอะไรนะ
ครับ
ชีสเหรอคะ
ทางทางด้านอาหารเราก็จะผลิตภัณฑ์จากที่ฟาร์มของเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกอาหารก็จะหลักๆก็จะเป็นนมพร้อมดื่ม เป็นกรีกโยเกิร์ตนมแพะแล้วก็เป็นชีสจากนมแพะ ครับและอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกสบู่โลชั่นครีมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืม
ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือจากตัวน้ำนมวันละสิบโลตรงนี้
ใช่จากเริ่มต้นที่น้ำนมครับ
อืม ค่ะ แล้วพอผลิตได้อะถ้าพูดถึงว่าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้บำรุงผิวใช้กับร่างกายอย่างนี้จำหน่ายที่ไหนอะคะ
ครับ ก็หลักๆเลยเราก็จะมีจำหน่ายที่หน้าร้านที่ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อน
ค่ะ
แล้วก็จะขายออนไลน์บ้าง
อืม
ครับ
ค่ะค่ะแล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมพาสเจอไรส์เป็นกรีกโยเกิร์ตชีสจากนมแพะ ตรงนี้
ครับ
ตลาดเราเป็นตลาดที่เรียกว่า เป็นตลาดรองรับที่แน่นอนไหมคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ครับตลาดรองรับแน่นอนไหมก็คือ ในตลาดของส่วนตรงนี้ก็จะเฉพาะนิดนึงอะครับผมก็จะรับเป็น pre-order มาจากลูกค้า
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ ขยายเป็นปากต่อปากขึ้นมาเรื่อยๆครับต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ค่ะ
กลุ่มลูกค้าในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารชาวต่างชาตินะครับพวกชีสพวกกรีกโยเกิร์ตอะไรประมาณนี้แต่คนไทยก็เริ่มหันมานิยมกรีกโยเกิร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าจะต้องสั่งเฉพาะเราถึงจะทำส่งให้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างชีสก็จะ pre-order ประมาณสักสองอาทิตย์อะครับอ่าถ้าอย่างกรีกโยเกิร์ตก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
ต้องล่วงหน้านิดนึงครับ
ตรงนี้ อาจะได้เตรียมการให้ได้นะคะ
ครับ
แล้วส่วนราคาจำหน่ายล่ะคะอันนี้เราราคานี่คือยืนพื้นตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าของเราเนี่ยอ่าจะสามารถอ่าตั้งราคาได้สูงกว่าท้องตลาดไหมเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม
ใช่ครับก็ยกตัวอย่างอย่างชีสที่ผมทำอยู่เนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ ราคากิโลกรัมละหนึ่งพันสองร้อยบาท
ค่ะ
ครับกรีกโยเกิร์ตกิโลกรัมละห้าร้อยบาท
อืม
ครับผมนมพร้อมดื่มก็ขึ้นอยู่กับขนาด ที่บรรจุอะครับอย่างเช่นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยก็ขายอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ครับอย่างหนึ่งลิตรก็เราขายอยู่ที่แปดสิบบาท
ก็เรียกว่าราคาไม่แพงนะสมเหตุสมผลนะคะในเรื่องของของนมนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราต้องมีการดูแลอย่างดีเพื่อให้ได้น้ำนมเข้มข้นสูง
ใช่ครับ ครับ ครับผม
อืมแล้วตอนนี้ที่บ้านของคุณสบันยังเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงแพะนมด้วยตรงนี้เรามีการดูแลหรือว่ามีการบริหารจัดการพื้นที่ยังไงบ้างคะ
อ่าพื้นที่ที่ฟาร์มของเราก็จะแบ่ง ส่วนหนึ่งเป็นโรงเรือนเลี้ยงแพะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์
อืม
จากน้ำนมอะครับแล้วก็กันอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับการปลูกพืช
ค่ะ
ทั่วไปอะครับ
ค่ะ
ปลูกผักสวนครัวปลูกอะไรประมาณนี้ผสมผสานจากอ่าเราเอาใช้มูลแพะมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อ จะปลูกผักปลูกอะไรในสวนของเราให้มันหมุนเวียนกันได้เนาะเพิ่มเพิ่มช่องทางรายได้อีกทางหนึ่ง
อืม
ครับ
อ่าก็ใช้ทุกอย่างที่อยู่ภายในพื้นที่ของเราบริหารจัดการได้
ครับ
สร้างผลผลิตได้เพิ่มด้วยอืม แล้วอย่างนี้ได้มีการขยายไปสู่ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงยังไงบ้างไหมคะเนี่ย
ครับผม ก็เราพยายามหาเครือข่ายเพื่อที่จะ ถ้ามองว่าอนาคตอะครับก็คือ
ค่ะ
วัตถุดิบน้ำนมอะเรา ถ้าตลาดเราไปได้กว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามหาเครือข่ายที่จะมาเลี้ยงแพะนมในบริเวณใกล้ๆกันอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะรับซื้อวัตถุดิบน้ำนม
อืม
ในกลุ่มในเครือข่ายของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผมเพื่อเอามาแปรรูป
อืม
ครับเพื่อที่ชุมชนก็จะได้มีเพิ่มอาชีพขึ้นมาอีก ทางหนึ่ง
อืมค่ะ ตอนนี้ก็เราก็เริ่มแล้วนะคะแล้วก็
ครับผม
เตรียมที่จะต่อยอดไปในอนาคตต่อไปด้วยสำหรับความยั่งยืนในชุมชน
ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมแพะจะไม่ถามก็ไม่ได้นะเผื่อคุณผู้ฟังอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคุณสบันนะคะหรือ
ครับ
ถ้าสนใจจะไปเยี่ยมชมฟาร์มแพะของคุณสบันที่ฉะเชิงเทราบ้างเนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ช่องทางแรกเลยถ้าก็จะเป็นเบอร์โทรอะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นช่องทางอ่า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนี่แหละครับเป็นไลน์หลักๆเลยก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ Facebook อะไรคะ
เฟซบุ๊ก เป็นชื่อชื่อชื่อจริงผมเลยแต่เป็นภาษาอังกฤษครับตะบันธนวลรำตรงๆเลยครับ
อืม
เป็นเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังก็ลอง search หาดูนะคะเป็นชื่อ
ได้
ของคุณสบันธนวลรามแต่ว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนทางช่องทางทางโทรศัพท์สามารถบอกเบอร์ได้ได้เลยไหมคะ
ก็ ได้ได้ครับ
อืม
ครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าแปด สี่หกสามหกหกเก้าแปด
ค่ะ ได้ค่ะเผื่อใครสนใจนะอยากไปขอความรู้จากคุณสบันบ้างหรือว่าอยากไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมแพะบ้างก็ลองติดต่อไปดูนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณสบันนะคะที่มาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงแพะนมเพื่อผลิตนมแพะนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของ เจสร้อยนะคะทาง YouTube เจสร้อย Radio แล้วก็ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะรวมไปถึงหน้าเพจ Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ